สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะทรายเทมีออค่ะ วันนี้ก็จะพามาทัวร์ในห้องน้ำที่บ้านของทรายเองนะคะ จะไม่ใช่ห้องน้ำส่วนตัวแต่ว่าจะพามาทัวร์กันว่าทรายใช้อะไรบ้างนะคะ ในการแบบดูแลตัวเองเนาะในห้องน้ำก็เริ่มจากแชมพูนะคะ ก็จะใช้โดฟค่ะ ก็สลับกันไปแล้วแต่สูตรก็ส่วนใหญ่จะใช้สูตรสีฟ้าสำหรับผมแห้งเสีย แต่พอดีสูตรนี้มันออกมาใหม่อะ Nourishing Oil Care ก็เลยลองดูนะคะ คือชอบกลิ่นมัน เพราะว่ากลิ่นมันหอม เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนนะ อ่ะ ก็ใช้โดฟนะ ตัวนี้ ก็จะสลับกันอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะคะ ก็จะมีโดฟ มีอะไรนะ Essential Damage Care ที่เป็นสีชมพูกับส้มนะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ Pantene แล้วก็L'Oreal นะคะ จะสลับกันอยู่ประมาณนี้ แป๊บนึงนะ เสียงกล้องนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าจะมีเยอะมากในห้องน้ำนะ แต่ตอนนี้ใช้อันนี้อยู่อะค่ะ เป็น Skin Medica ของอเมริกานะคะ ใช้กับคุณแม่ อันนี้มันจะเป็นแบบ soap free อะไรเงี้ย gentle อะไรเงี้ย คือโฟมล้างหน้าจะมีเยอะมาก เพราะว่าไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบซื้ออะค่ะ ก็จะมีของวิชชี่ อันนี้ก็จะหมดละ อันนี้ก็ใช้ดีแต่ว่าถ้าดีที่สุดตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ดีที่สุดพูดผิด ถ้าประทับใจก็คงจะเป็นคลินิกเจลล้างหน้าของคลินิกในเซตของ Three Step นะคะ อันนั้นชอบมากนะคะ อันนี้ก็พอได้อยู่แต่ทำให้หน้าแห้งไปนิดนึง อันนี้จะเป็นแบบของฟาริสอะค่ะ แบบว่า 2 in 1 นี่ล้างเครื่องสำอางได้อะไรเงี้ย แต่ว่าว่าไม่อะเอาไว้ใช้เป็นโฟมล้างหน้าธรรมดาดีกว่า แต่อันนี้มันจะทำความสะอาดล้ำลึกก็อาจจะทำให้หน้าแห้งเกินไปนะคะ อ่ะ ก็โฟมล้างหน้ายังไม่หมดนะ มีเยอะมาก ก็จะมีเป็นอันนี้อีก เป็น Smooth E scrub นะคะ ใช้สครับหน้าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสครับที่อ่อนโยนดี อันนี้ใช้แบบแค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็พอนะคะ แล้วก็เป็น Smooth E อีก อันนี้เป็นแบบไม่มีฟองนะ แล้วก็ Smooth E อีกเหมือนกัน <laughs> เป็นสูตรไว้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ตอนนี้ก็ใช้ไอ้ Skin Medica อันเมื่อกี้ของอเมริกานะคะ ใช้กับคุณแม่ อ่ะ ก็จะให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เห็นปะ ตรงนี้ก็จะเป็นหวีดนะคะ หลายอันมาก อันนี้จะเป็นสูตรธรรมดานะ สีชมพู แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยน ถ้าจายแนะนำจายว่าใช้สีชมพูไปเถอะค่ะ เพราะว่าสีฟ้ามันอ่อนโยนเกินไปแล้วมันขนจะไม่ค่อยออกนะคะ แต่ว่ายกเว้นใครที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ ก็ค่อยใช้สีฟ้านะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ครีมหมักผมก็มีเยอะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นซันซิลอะของ สูตรบำรุงผมแห้งเสียอย่างล้ำลึกนะคะ อันนี้ก็สองอันนี้มันจะเป็นJust Modern เนี่ย อันนี้นี่ เป็น White Mask White Tea นะคะ hair mask สูตรชาขาวเมล็ดองุ่น pearl โปรตีน คือสองอันเนี้ยใช้แล้วรู้สึกเฉยๆ Pantene ก็ คือ เท่าที่ใช้มานะ ตั้งแต่ใช้มา มันก็แค่นิ่ม โอเค มันดีกว่าครีมนวดปกติ แล้วก็นิ่มทั่วไป แต่ว่าเมื่อวานค่ะ เพิ่งลองใช้อันนี้ เทรซาเม่ พอดีมันลดราคา ซื้อมาขำๆ ไม่ได้คิดจะเอาจริงจัง ก็คิดว่าคงเฉยๆ แต่ปรากฏว่า เมื่อวานไปทาไปครั้งเดียวนะ แล้วผมแบบสภาพผมดีขึ้นแบบ เฮ้ย ไม่เลวนะคะ มันคือเดียวกับซันซิลนะ แต่ว่าคุณภาพนางเลิศนะ นี่นะคะ มันก็จะอยู่ในอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสกอตไบรท์ เอ้ย สกอตไบรท์ไว้แบบ ทำความสะอาด อันนี้จะเป็นเกลือขัดผิวอะค่ะ ของมิทีน อันนี้เพื่อนพี่สาวให้มานะ อันนี้ก็เป็นเกลือน้ำนมอะอันนี้ก็จะเป็นพวก ไอเนี้ย โอริต้านะคะ เป็น ใยขัดตัวที่มันชอบซื้อ1แถม1ในวัตสันนะคะ ยี่ห้อโอริต้าทรายรู้สึกว่ามันตอนแรกอะทรายคิดว่าใยอันเนี้ยในอันไหนๆก็เหมือนกันแต่ความเป็นจริงไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกันทรายไปซื้อร้านทุกอย่าง10 บาท ปรากฏว่ามันแข็งมากอะอันเนี้ยกำลังดีนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วจะตกประมาณอันละ10 บาท แต่ว่ามันชอบซื้อ1แถม1แบบว่า39 บาทซื้อ1แถม1ใช่ไหมได้2แพ็คก็ตกอันละ10 บาทนั่นแหละ นะ อันนี้ก็จะเป็นถุงกระป๋องใส่ถุงแบบถุงขยะในห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็ครีมหมักผมเหมือนกันแพนทีนที่ว่านะ อ่ะปิดไป อันนี้ก็จะเป็นแบบ ครีมหมักผมทั้งหลายนะคะ บางทีก็จะใส่ดินสอพองแบบเอากระปุกมาใส่ดินสอพอง หรือว่าพวกธนาคารพอกหน้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นแบบสต็อกของพวกแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพวกน้ำยาขัดส้วมแล้วก็สต็อกครีมอาบน้ำยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงตะกร้านี้ก็ เป็นแบบเอาไว้ใส่แบบเขาเรียกอะไรอะผ้าขนหนูหรืออะไรเงี้ยหรือเสื้อหรือใครอะไรเงี้ยนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีแป้งคัดสรร แต่ว่าถ้าที่ทรายชอบก็จะเป็นเบบี้ไมล์สูตรอะไรนะ almond milk หรืออะไรที่ว่าแบบเป็นเบบี้ไมล์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็เป็นเอเวอเซนต์อันนี้ก็แนะนำอันนี้แนะนำใช้ประจำ นี่มันจะแบบว่ามีแบบสารบำรุงผิวด้วย ไม่ใช่แค่ให้ความเย็นแล้วก็ถูกด้วยนะคะ มักจะ2แถม1เป็นประจำอันนี้ใช้ดีด้วยนะคะพรีเซนเตอร์ก็หล่อ <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่แบบ หลุดลอกล่อนไปหมดแล้วนะ มันนานแล้วนะคะอ๋อนี่นี่นี่ลืมซุ้มตรงนี้ได้ยังไง นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นไอเนี้ยเอาไว้ ขัดผิวเตี้ยนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงของยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้อะแต่ว่าอันนี้ก็หลายตังค์อยู่นะ เป็นพันอยู่ แต่ซื้อมาตอนลดราคานะคะ ก็มันจะเป็นแปรงแบบ แปรงเหมือนเครื่องนวดหน้าแหละ แต่ว่าเป็นมือ เพราะว่าทรายคิดว่าถ้าใช้เครื่องนวดหน้า เอ้ย เครื่องล้างหน้ามันอาจจะแบบ รุนแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อนั้นมา แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบตะข่ายตีฟองนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าที่เป็นพวกวิปครีมวิปโฟมทั้งหลายหมดหรือยัง ฝักบัว ที่นี่ก็จะมีให้เลือกนะสองแบบแบบกระจายใหญ่ๆกับแบบเล็กๆเรียบร้อยก็แล้วแต่คน นะอันนี้ก็เป็นช่องสบู่แต่ว่าคือเมื่อก่อนก็ใช้สบู่กันนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะจ๊ะ ยกระดับไปใช้ครีมอาบน้ำกันหมดแล้วนะคะก็เหลือเศษอยู่ก้อนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นประตูนะมันก็จะมีหมวกของแม่ก็จะลายบ่งบอกมากเลยว่าใครใช้นะ อันนี้เป็นลาย Hello Kitty ก็ของทรายเองแล้วก็บางวันแบบรีบมากก็จะใช้ยางรัดผมนะคะในการแบบว่า มัดผมแทนการใส่หมวกอาบน้ำเพราะว่ามันไวกว่าแล้วก็นี่เป็นใยขัดตัวนะ อ่ะยังไม่หมดอีกนิดนึงตรงอ่างล้างหน้า นี่ นะตรงนี้จะเป็น cleansing oil ของ Biore นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น cleansing milk ของดร.สมชายใช้มาเป็นขวดที่3แล้วนะ เพราะว่ามันถูกแล้วก็รู้สึกว่าอ่อนโยนนะคะ แนะนำนะ อันนี้เป็นสบู่ล้างมือของ B9 นะคะจริงๆจะใช้คิเลอินะแต่ว่าก็เปลี่ยนบ้างก็เพิ่งมาเปลี่ยนมาใช้อันนี้ เดี๋ยวพอหมดอันนี้กะว่าจะลองยี่ห้อ Biore นะคะมันก็มีออกมาอันนี้เป็นครีมอาบน้ำที่ใช้อยู่ตอนนี้นะเป็น Tree Tree นี่ อันนี้แบบก็กลิ่นธรรมดาอันนี้ไม่มีอะไรพิเศษรู้สึกเฉยๆแต่ว่ารู้สึกดีตรงที่ว่ามันบอกว่าแบบมี tea tree oil แล้วก็ช่วยแบบ ลดการสะสมของแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกโอเค อ่ะอันนี้ของคุณพ่อนะคะ Protect เอ้ยอันนี้แนะนำนะถ้าผู้ชายคนไหนจะใช้นะคะอันเนี้ยมันหอม หอมแบบ เฮ้ยหอมฟุ้งมากค่ะคุณพ่อจะแบบว่า หล่อเฟี้ยวมาเลยหลังจากอาบอันนี้นะคะตอนแรกคุณพ่อซื้อของเขาเองอันเล็กๆก่อนแล้วแบบว่าแม่ก็ถามว่าใช้อะไรอะตัวหอมอะไรอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ถอยอันนี้มาตุนที่บ้านเต็มเลยนะคะ นะอ่ะครีมอาบน้ำอันนึงจะหมดแล้วเป็นTea Tree แบบเข้มข้นนะคะอันนี้สำหรับแบบว่าจุดซ่อนเร้นรักแร้หรือจุดที่มีกลิ่นตัวตัวนี้จะช่วยได้เพราะว่ามันจะมี tea tree oil เข้มข้นแต่ว่ากลิ่นก็อาจจะแบบเหม็นเขียวนิดนึงเพราะว่ามันใส่ tea tree oil เยอะเนาะ ต่อไป แปรงสีฟันจะหมดแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าจะหมดแล้ว แปรงสีฟันอันนี้จะเป็นของทรายนะอันนี้ยี่ห้อ Biosafety มันเป็นของ CP อะค่ะคืออันนี้ตอนแรกอะทรายไปเป็น พีฟรีเชียร์ขายแล้วตั้งแต่นั้นมานะคะก็ใช้ Biosafety มาโดยตลอดเพราะว่ามันถูกตกประมาณ19บาทนี่ถ้าลดราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะลดราคาก็ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่แต่แบบคือขนแปรงนุ่มไอ้ตรงเนี้ยมีหุ้มยางอะไรจับถนัดมืออะไรเงี้ยเอ้ยดีแล้วก็ของทรายจัดฟันใช่ไหมก็จะใช้แบบจริงๆมันมี2หัวนะแต่พอดีเพิ่งเปลี่ยน ก็เลยเนี่ยใช้แบบว่าตามซอกฟันอย่างนี้นะคะเพื่อให้ฟันขาว คนอื่นที่จัดฟันนะถ้าไม่ใช้อันเมื่อกี้มันจะทำให้ฟันเหลืองใช่ไหมแต่ทรายไม่ฟันไม่เหลืองเพราะว่าทรายใช้อันนี้ ไม่ได้กินฉันหรอกฟันเหลือง นะคะ ส่วนยาสีฟันจริงๆที่บ้านทรายจะใช้ Colgate Total 12 เวลเวลนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นฟูโอคาเรลเพราะว่ามันถูกดีนะคะ แล้วก็จัดโปรโมชั่นอยู่ก็เลยลองดู ปรากฏว่าเอาจริงปะมันก็เหมือนกัน แล้วก็เราถามหมอมาแล้วนะคะ ว่ากลิ่นปากเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรหมอบอกว่า อยู่ที่การแปรงฟันของเราล้วนๆนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับยี่ห้อแปรงสีฟันหลังจากนั้นก็เลยสอยฟูโอคาริวมาเลยเพราะมันถูกนะคะ อ่ะโอเคหมดแหละ ก็ถ้าเกิดเอ้ยยังเดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะกล้องหน้ามันเห็นมั้ย เห็นเปล่าวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจริงๆมันเป็นที่วางสบู่ใช่ไหมแต่เอาไว้วางแปรงสีฟันแปรงสีฟันนี้ไว้ทำอะไรคือเวลาผมมันติดที่ท่อก็เอาแปรงสีฟันเนี้ย ตวัดผมที่มันติดที่ท่อแล้วก็มาใส่ถุงขยะตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมแปรงทำความสะอาดซึ่งหน้าที่การขัดส้วมก็จะเป็นของทรายเองนะคะเป็นหน้าที่ซึ่งบางทีแบบพี่สาวหรือใครอย่างเงี้ยชอบมาบ้านแล้วไม่บอกไม่กล่าวแล้วก็จะชอบ มาเจอทรายตอน กำลังขัดส้วมอะแบบ คิดสภาพนะกำลังขัดส้วมก็คือใส่เสื้อที่สามารถเลอะได้ก็คือเสื้อเก่าๆกางเกงก็เก่าๆเช่นกันเพื่อที่จะมาเลอะได้ผมก็จะแบบมัดมัดมัดไปใส่แว่น ไม่โอเคอ่ะใครที่จะมาบ้านนี่ช่วยกรุณาแบบว่า มาตอนไม่ขัดส้วมด้วยนะคะหรือว่าบอกล่วงหน้านิดนึงนะคะคือแบบว่า คือแบบแล้วบางทีอ่ะเราก็ไม่รู้เรานึกว่าพี่สาวเราใช่ไหมแล้วก็ถือไม้แปรงขัดส้วมอ่ะไปเปิดประตูแล้วถืออยู่มือนึงนึกออกไหมแบบอ้าวกลับมาแล้วเหรออะไรเงี้ย แล้วแบบแฟนพี่สาวมาด้วยหรือใครแกก็แบบ ช่วยบอกถึงล่วงหน้านิดนึงนะ อ่ะโอเคก็จบกันไปนะคะสำหรับห้องน้ำของทรายแต่ว่าcleansing หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ดูแลผิวเนี่ยก็ยังมีในส่วนของห้องนอนทรายอยู่ดีนะคะก็ยังมีเยอะแต่ว่าก็พามาทัวร์เป็นส่วนๆเนาะไม่งั้นคลิปจะนานเกินไปนี่ก็ปาไป11นาทีเข้าไปแล้วนะคะก็หวังว่าจะ enjoy นะไปละบ๊ายบายค่ะ